ก็สวัสดีครับมาในการ present ของโครงงาน Chromabot นะครับ Chromabot ของเรานะครับจะมีอยู่ 2 part นะครับ2 part หลักๆ ก็คือการ Image Processing คือ part แรกนะครับ แล้วก็ part ที่ 2 จะเป็น part คนทิตินะครับคือการ part การเคลื่อนที่แล้วก็ไปเก็บลูกบอลตาม state ที่เราส่งมาจากของ Image Processing อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับมาสู่ part ของ Image Processing ของเรานะครับ ตัว Image Processing ของผมนะครับ เราใช้เป็น YOLO นะครับ ซึ่งตัว YOLO ที่ผมใช้คือ YOLO V5 นะครับผม แล้วก็เป็นขนาดตัว S S ก็คือ small นะครับ ตัวโมเดลของ YOLO V5 เนี่ยมี 5 โมเดลนะครับ ก็คือมี Nano Small แล้วก็ Medium Large และ Extra นะครับ ก็คือว่าถ้ายิ่งไซส์มันเยอะมาก การประมวลผลก็ยิ่งมากใช่ไหมครับ ทีนี้ยิ่งประมวลผลมากความแม่นยำก็มากครับ แต่ด้วยความว่าที่ว่าเราใช้เป็น Raspberry Pi 4 นะครับ ซึ่งมันมีขีดจำกัดอยู่แค่ว่ามีแรมอยู่ที่4 GB ใช่ไหมครับ ซึ่งแค่เราใช้ 5S มันก็พอแล้วใช่ไหมสำหรับการแค่ detect ลูกปิงปองหรือว่าสีของลูกปิงปองเฉยๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมก็ได้ทำการรันโค้ดออกมาแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะลูกปิงปองตัวนี้ครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 40มิลลิเมตรนะครับผม ผมก็จะลองวางลงตรงนี้ โดยการ train ลูกปิงปองของผมนะครับ เราใช้ Dataset ของ COCO นะครับผม อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้กล้องเรา detect ตรงลูกปิงปองได้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะขึ้นค่าออกมาว่า ping pong ball detect ออกมานะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะส่ง state ลงไปหา ESP32 อีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเป็น part ของคุณทิติต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
เรามาต่อในส่วนของการทำ Control Position กันนะครับ ก็ที่คุณตูนกล่าวเข้าไปข้างต้นนะครับ ก็ Raspberry Pi นะครับ จะส่งค่าต่างๆให้ ESP ESP ก็จะรับค่าของ Raspberry Pi นะครับ มาสั่งการตัว STM โดยเราจะดูแผนภาพการทำงานของมันนะครับ ก็ในตัวของ ESP ครับ จะส่งค่าอยู่ 3 ค่าให้กับตัว STM นั่นก็คือค่า SS SY SZ ก็คือตำแหน่งที่ตัวของหุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ไป เราจะมาเข้าสู่ Control Position กันเลยนะครับ ก็เราจะเอาค่าตำแหน่งที่เราจะเคลื่อนที่ไปครับ ลบกับตำแหน่งปัจจุบันของหุ่น ออกมาเป็นค่าผลต่างของ x กับผลต่างของ y จากนั้นก็เอาผลต่างของทั้งสองครับ ไปเข้าสู่การคิดจาก Cartesian เป็น polar ก็คือจะเหลือค่า r กับค่าองศาที่เคลื่อนที่ไป เพื่อให้เราหาความสัมพันธ์การเพิ่มขึ้นของ x กับ y ที่เพิ่มขึ้นอย่างเท่ากันได้ครับ แล้วก็เอาการหาค่าความสัมพันธ์จากการเพิ่มขึ้นของ x กับ y ครับ ก็คือเป็นค่าของ r ครับ มาเข้าสู่ PID เพื่อจะให้เปลี่ยนจากค่าผลต่างเนี่ยครับ ไปเป็นค่า v VR แล้วก็แปลงจาก VR polar เนี่ยครับ ที่รับค่าจาก PID แล้วก็เป็นค่าองศาจากก่อนหน้านี้มาครับ มาเข้าแล้วก็แปลเป็น Cartesian เหมือนเดิมครับ แล้วก็ Cartesian ออกมาเนี่ยครับ จะเป็นค่า Vx กับ Vy แล้วก็จะเข้า inverse kinematic ครับ ตัว inverse kinematic เนี่ยครับ จะรับค่าของ Vx กับ Vy แล้วก็ Vz ตัวนี้ครับ มาพิจารณาหาความเร็วของล้อแต่ละล้อออกมา จากนั้นเราก็จะเข้าสู่การคิดตำแหน่งปัจจุบันครับ โดยการอ่านค่า encoder ของแต่ละล้อ จากนั้นก็เข้า forward kinematic เพื่อจะหาค่าของระยะที่มาเคลื่อนที่เป็น sx sy sz แล้วก็วนลูปเข้ามาในตรงนี้ครับ ค่าของ sx ก็จะลดลงเรื่อยๆ จนเข้าถึงตัวของจุดที่เราต้องการครับ นี่คือแผนภาพไดอะแกรมที่เกิดขึ้นครับ เราจะมาดูในส่วนของโค้ดกันครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มการทำงานของโค้ดเลยนะครับ ตอนนี้รอให้มัน set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนครับสังเกตว่ามันจะเริ่มขึ้นครับ ระยะ sx กับ sy ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ พอมันใกล้ถึงระยะที่มันต้องการนะครับ ความเร็วมันก็จะลงเรื่อยๆ อย่างที่ได้ยินเสียงล้อรถหมุนพอมันถึงระยะที่ต้องการจำได้ไหมครับว่าตัวโค้ดของเราเนี่ยครับ เราจะเซตที่ตัวของ x ไว้ที่ 4 แล้วก็ตัวของ y ไว้ที่ 3 ครับ ก็สังเกตก็จะเป็นตามนี้ครับ ค่าก็ระยะทางที่วิ่งไปก็จะใกล้เคียงกับระยะทางที่เราใส่เข้ามาครับ อันนี้ก็จะเป็นการ control position ของหุ่น Chromabot ของเรานะครับ พวกเรากลุ่ม Chromabot ขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเย้